สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู Ford Ranger รุ่น XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นแค็บยกสูงเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องแต่งรถตัวนี้อะไรไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่ยังเห็นกันเด่นชัดคือกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า F150 นะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงตรงด้านหน้ากระจังหน้าของเราเลยนะคะ ชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ ไฟตัว C มาพร้อมกับชุด F150 นะคะ ปกติรุ่น XL Plus Sport จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ของเราก็ใส่เป็นไฟตัดหมอกเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อความ เวลาเราขับรถไปที่มืดก็เปิดไฟตัวนี้ให้มันสว่างทางได้เลยนะคะ ส่วนตรงครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ใส่ครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ส่วนที่เห็นกันเด่นชัดอยู่ตรงนี้นะคะ คือสกู๊ปหน้านะคะ เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดนะคะ เราก็จะทำสีตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสีรถ แล้วก็ตัดด้วยกับสีดำด้านด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดขนาดใหญ่นะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อนะคะ คิ้วซุ้มล้อก็จะมาพร้อมกับชุด F150 ของเราเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเลยนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ แม็กยางนะคะ เป็นของแม็กฟูเอลนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะคะ แล้วเราก็ใส่ยางฮันกุกไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับ เหมาะสำหรับสายออฟโรดมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับไปให้กับลูกค้านะคะกันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะปิดประตูให้ดูลายสติกเกอร์กันเลยนะคะ นี่ค่ะลายสติกเกอร์ของเรานะคะ ลูกค้าก็ request ออกมานะคะ อยากได้ลายประมาณนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนยังไม่มีลายสติกเกอร์ในใจเราก็สามารถส่งไปให้ลูกค้าเลือกกันได้เลยนะคะ ให้ดูรอบคันกันเลยค่ะลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์แล้วก็จะคาดมาถึงตรง ฝากระบะท้ายเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนเบ้ารองมือจับกระบะท้ายตัวนี้น้องก็ใส่ไปให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ ส่วนกันชนด้านหลังตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มมาให้กับลูกค้านะคะ ค่ะเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ส่วนภายในนะคะ ภายในค่ะของเรานะคะก็จะเป็น เบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มเป็นเบาะหนังไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะตัดได้ด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้เขียนคำว่า All New Ranger ให้ด้วยนะคะ ปักได้สีแดงนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็นเบาะแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่น XL Plus Sport นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ หรือว่าจะเปิดแมปได้นะคะ ว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้นะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่มีพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ กว้างนะคะ สำหรับเป็นเหมาะสำหรับรถใช้งานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแคปยกสูงนะคะ เดี๋ยวน้องไปฝากคลิปด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนรุ่น XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้นะคะ ของเราก็จัดโปรโมชั่นเยอะแยะมากเลยนะคะ ให้ลูกค้าติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้ง Line ID เบอร์โทรไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมาให้รีวิวก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ